ในแง่ของตัว GULF เองเนี่ยก็จะเห็นว่าจากมติเนาะก็ได้รับเสียงท่วมท้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอันนี้คนที่คัดค้านหมายถึงผู้ถือหุ้นที่คัดค้านนะคะก็จะมีอยู่ ไม่เยอะประมาณ เจ็ดแสน เจ็ดแสน กว่าเนาะซึ่งอันนี้ออกมาประมาณ สี่สิบจุดสี่ ล้านบาทนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ย based on ราคาของ GULF เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดห้า ที่เขาจะรับซื้อฉะนั้นตรงนี้ก็มองว่าไม่น่าจะมีประเด็นอะไรกับไปในส่วนของตัว financial ของตัวทาง GULF นะคะฉะนั้นแล้วก็ดีลก็น่าจะไปต่อได้ในแง่ของตัว amalgamation ค่ะ process ทางด้านขวาจริงๆก็คือให้ดูเฉยๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Newco เนี่ยก็จะถือตรงที่ Advance สี่สิบจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ไทยคม สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเดี๋ยวสไลด์ต่อไปได้ค่ะ เอาอันนี้ก็เป็นส่วนที่ที่อัปเดตให้ดูเฉยๆในแง่ของตัว ราคาซึ่งจริงๆทางรูปซ้ายเนี่ยจริงๆราคาจะต้องเปลี่ยนเป็น สอง สองหนึ่งหนึ่งจุดสี่สาม นะคะที่เขามีการปรับในส่วนของตัว Advance ส่วนไทยคมนี้เป็น สิบเอ็ด บาทเหมือนเดิมอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ process ต่อไปเนี่ยการ บี ที โอ ก็จะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสสี่ถึงไตรมาสหนึ่งปีหน้านะคะ สัดส่วนก็จะตามในสไลด์ที่ที่โชว์ให้เห็นเลยค่ะ สไลด์ต่อไปได้ค่ะ ภาพจริงๆเนี่ยคือเรามองว่าอันนี้ก็เป็นเป็น positive กับตัวทาง GULF เองเพราะว่าการ amalgamation หรือว่า Newco ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ consensus target price ตัวนี้ห้าสิบเจ็ดบาทเนาะซึ่งราคาจริงๆก็ เราอยู่ประมาณแถวๆช่วงนี้แล้วล่ะเพราะว่าเหมือนราคาก็ขึ้นมารอรับข่าวในส่วนที่มองว่าจะมี synergy เกิดในส่วนของตัว amalgamation ทีนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัว upside potential ที่มองว่ามันจะมีอะไรเข้ามาช่วยเสริมเพิ่มเติมใน Newco นี้ซึ่งก็เป็นในภาพของตัว medium to long term ไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในส่วนของตัวสัดส่วน energy กับ infra เนี่ยก็จะเป็นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตัว revenue ในพอร์ตนะคะ contribution แล้วก็จะเป็นส่วน digital หรือว่า ไอ ซี ที ตรงนี้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะภาพคือก็จะมีการที่จะโตต่อไปทาง New S Curve ตามที่เห็นตามหน้าข่าวด้วยแล้วก็ตามที่ทางผู้บริหารได้แจ้งในแง่ของตัว strategy นะคะ สไลด์ต่อไปได้ค่ะ จริงๆอันนี้เนี่ยคือมันก็จะเป็นภาพที่เอ่อแล้วทำไมทำไมถึงมีดีลนี้เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่มองแล้วเนี่ย GULF ณไตรมาส สิ้นสิ้นไตรมาสสองเนี่ยเขามีตัว net interest bearing debt to equity เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า เท่าซึ่งค่อนข้างสูงการที่จะตัวต่อไปได้เนี่ยแล้วก็ที่จะต้องขยายในแง่ของตัว debt headroom เนี่ยการทำ amalgamation เนี่ยในส่วน ratio ตรงเนี้ย once ที่ ทุกอย่างสิ้นสุดหมายถึงว่าเสร็จสิ้นไปเนี่ยก็จะลดลงไปเหลือที่ ศูนย์จุดเก้า เท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะ increase สามารถที่จะเพิ่มในแง่ของตัว room ของการกู้เนี่ยเพิ่มได้อีกเพราะว่า debt covenant ไอตัว bond ของเขาอยู่ที่ สามจุดห้า เท่าซึ่ง size ตรงนี้ก็จะประมาณ สามแสนล้านบาทเพราะฉะนั้นตรงนี้ translate ออกมาเป็น ในส่วนของตัว ถ้าเป็นลงทุนในแง่ของตัว power ก็จะเป็นในแง่ของ เมกะวัตต์เนาะแล้วก็ในส่วนของตัว data center หรือจะเป็นในส่วนของ digitalization ตรงนั้นก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ก็จะมองให้เห็นเลยว่ามันสามารถที่โตต่อได้ในแง่ของตัวภาพของกลยุทธ์ของทางบริษัท แล้วก็ earnings incremental ที่จะเข้ามา ก็เป็นบวกสำหรับบริษัทค่ะ ประมาณนี้ค่ะคุณอาทิตย์
ครับผมสรุปแล้ว GULF น่าสนใจไหมครับพี่หนูครับ
น่าสนใจค่ะ แต่ว่าเท่าที่มองก็คือราคาก็ขึ้นมารอรับข่าวตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นคือก็เดี๋ยวคิดว่านักวิเคราะห์ทุกๆท่านจะต้องไปทำการบ้านเพิ่มว่าในส่วนของตัว size ไอตัว debt headroom ที่เขาสามารถที่จะแบ่งขึ้นไปได้ประมาณ สามแสนล้านตรงนี้จะ translate ออกมาได้ และยังมี upside อยู่ตรงไหม เพราะว่า consensus ณตอนนี้ก็ยังไม่ได้รวมตรงนี้เข้ามาค่ะ